อาเซียนนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่น ความขัดแย้งในเรื่องศาสนานั้นก็ถือว่ายังไม่รุนแรงมาก เหมือนเช่นในตะวันออกกลาง หรือในพื้นที่บางแห่งของรัสเซีย ศาสนาเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น เป็นเรื่องของความเข้าใจ แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ชุมชน ชนชาติ แต่ละกลุ่มมีความคิด มีความเชื่อเป็นของตัวเองครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดี รักสงบ รักความก้าวหน้า แล้วจะทำยังไงให้มีความสุขครับ วันนี้ในอาเซียนของเรานั้น เราคงจะมองได้นะครับว่าเรามีความขัดแย้งอยู่ในระดับหนึ่งศาสนาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะของการเปลี่ยนแปลง มีศาสนาหลักๆอยู่ในอาเซียนก็คือศาสนาอิสลามประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศาสนาพุทธนั้นประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วศาสนาคริสต์นั้นประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นศาสนาเล็กๆน้อยๆ การที่ศาสนาหลายๆศาสนาหลายๆความคิด มีความขัดแย้ง มีปัญหาก็คือเรื่องของการแบ่งดินแดน เพราะว่าโดยธรรมชาตินั้นคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งมักจะเอาเรื่องของภาษา ความคิด หน้าตาผิวพรรณนั้นมาเป็นตัวแบ่งแยก มาเป็นตัวที่จะจัดเป็นกลุ่ม แต่ถ้าเรามาดูนะครับอาเซียนของเรานั้น เรามองภาพรวมชัดๆว่าเรามีศาสนาหลักๆอยู่ประมาณสักสามศาสนา การที่อาเซียนต่อไปไม่มีคำว่าเขต ไม่มีคำว่าดินแดนผมเชื่อนะครับว่าเหตุผลเหล่านี้จะทำให้ปัญหาของศาสนาลดลงครับ วันนี้แต่ละแห่งมีความคิดว่าจะมีเขตปกครองของตัวเอง อยากจะมีถิ่นฐานของตัวเอง แล้วเอาศาสนามาเป็นตัวบ่งบอก แต่วันนี้ในอาเซียนเหล่านั้นกำลังก้าวไปสู่การเป็นกลุ่มประเทศครอบครัวเดียวกัน ไม่มีเขต ไม่มีแดน ถ้าเกิดเรามาดูเหตุผลอย่างที่ผมเอ่ยมา ผลประโยชน์หรือประโยชน์ของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถือว่ามีมากมายเหลือเกิน ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่การเมือง แต่เป็นการรวมตัวกันเรื่องของศาสนาด้วยซ้ำไป เชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วย เหตุผลด้วยเป้าหมาย และด้วยสิ่งที่อาเซียนนั้นจะพัฒนาในอนาคตย่อมส่งผลให้ความขัดแย้งของศาสนาในกลุ่มอาเซียนลดลงอย่างแน่นอนครับ ผมเชื่อนะครับว่าตรงนั้นจะนำ ทุกคนในอาเซียนเดินไปทิศเดียวกัน ร่วมมือกัน แล้วก็มีน้ำใจซึ่งกันและกัน โลกนั้นเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ ความเข้าใจการร่วมมือของคนต่างศาสนานั้นย่อมเกิดขึ้นครับ แล้วก็ย่อมจะเกิดขึ้นในเชิงบวก ปัญหาในอดีตที่มีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาในภูมิภาคนี้จะหายไปครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นคิดว่าเป็นชาวอาเซียนด้วยกัน